อาจจะหน้าใกล้ กล้องหน่อยเด้อนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ เมื่อกี้ไปเรียนมาแล้วก็ จริงๆแล้วเราก็ทำกับตัวเองทุกวันนะ วันนี้นะคะนิดก็จะมาแบ่งปันนะคะ วันที่1นะคะ คลิปมหากาพย์21 วันนะคะ คือการเคลียร์จิตนะคะสำหรับใครที่อยากจะมีรายได้ปังๆนะคะ หรือชีวิตมีความสุขมั่งคั่งโชคดีมากขึ้นนะ วันนี้พี่นิดจะมาแบ่งปันพี่นิดปกติก็ทำกับตัวเองนะคะ เราไม่เคยตกโฟแต่ว่านะ ที่เราเรียนใหม่ แต่เรารู้สึกว่า <laughs> เรามาแบ่งปันไม่ครบต้องทีเลยต่อไปนี้ก็เลยจะเริ่มทำคลิปนะคะ แล้วก็จะเอาไปลงทุกช่องทางเนาะพี่ปรารถนาที่อยากจะลงทุกช่องทางนะ มีคนรู้จักพี่เยอะแยะมากมายนะทุกคนนะ พี่ก็ได้เยอะแยะมากมายเหมือนกันค่ะจากการเรียนคลิปมหากาพย์นี้ค่ะตั้งแต่ การรู้จักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะได้ตั้งแต่เงินรอบแรกค่ะนะคะ มันได้มากกว่าเงินค่ะนะคะ ตั้งแต่ 30,000 แรกที่เข้ามาในบัญชีจนงงแล้วก็มีเข้ามาไม่เคยขาดมือมีอยู่มีกินดีก็ว่ากันได้นะคะขายอะไรก็ขายดีค่ะนะคะ พี่นิดนะคะเป็นคนหนึ่งที่ขายของออนไลน์ขายมาตั้งแต่สบู่ครีมสบู่ล้างจุดซ่อนเร้นขายดีท็อกขายอะไรแบบนี้นะคะสบู่ ยาเกี่ยวกับผู้หญิงค่ะ อะไรมากมายขายมาหมดทุกอย่างแล้วนะคะจนมาขายกระเป๋าดักทรัพย์นี่แหละค่ะนะ นะคะ เราก็นะคะโอนเงินสั่งซื้อเราก็ได้ตอนที่พี่นิดนะคะมาเรียนรู้คลิปมหากาพย์นะตอนนั้นค่ะนะคะเราก็ยังไม่ได้มีเงินซื้อกระเป๋าดักทรัพย์เหมือนทุกคนค่ะนะคะ หรือว่าใครที่มีเงินซื้อกระเป๋าดักทรัพย์นะคะ ก็ ซื้อเลยก็ได้ค่ะนะคะ <laughs> ติดตามพี่นิดไว้นะคะ นะบอกเลยว่านับจากนี้ไปค่ะนะคุณจะเปิดรับการไหลของเงินแบบปังๆมากแน่นอนค่ะนะสำหรับใครที่อยากจะมาเข้ามาขายของออนไลน์เนาะหรือว่าคุณไม่มาคุณก็ไปทำช่องทางอื่นกับแบรนด์อื่นก็ได้แต่เราแค่อยากจะมาให้นะคะคือก็งงเหมือนกันพี่โพสต์ขายกระเป๋าดักทรัพย์ปุ๊บก็ขายได้ปั๊บนะคะทั้งๆที่ทำไมมันขายง่ายจังทั้งๆที่ ใบราคาหนึ่งก็สูงเหมือนกันแต่มันขายง่ายอ่ะแต่ลูกค้ายอมจ่ายอ่ะเห็นไหมนะคะ ทุกคนก็สามารถทำได้ค่ะไม่เกี่ยวกันกับว่าคุณเป็นใครนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะนะคะพี่อาจจะไม่มี การทดลองอะไรมาให้ทุกคนดูนะนะ วันนี้ คนเราเกิดมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ เรายังไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะมากมายแต่ทำไมเวลาผ่านไปทำไมเรามีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้อยู่ในหัวขยะเต็มไปหมดสังเกตไหม นะคะแล้วทีเนี้ย เราจะทำยังไงให้มันหายจากขยะที่มันเต็มสมองเราไปหมดอ่ะเนี่ยทำแบบนี้บอกเลยว่า โชคดีมากๆให้เรานะคะ ตั้งแต่เด็กๆใช่ไหม เราอาจจะโดนบ้างแหละพ่อแม่สอนเราแบบ ตั้งใจเรียนนะลูกเป็นเด็กดีนะลูกเป็นเจ้าคนนายคนนะลูกไปโรงเรียนครูก็บอกว่า ถ้าสมมติว่าเราทำไม่ดีเนาะครูก็จะบอกว่าทำไมหนูทำแบบนั้นทำไมเธอทำแบบนั้นทำไมไม่ทำแบบนี้อ่ะ คนนั้นคนนี้ก็จะบอกเราประมาณนี้ใช่ไหมพอเราโตขึ้นมาเรื่อยๆพ่อแม่ก็จะด่าว่าเราอะไรเนี้ยประมาณนี้เนาะ พอนะคะทีเนี้ยนะคะ ชีวิตเราก็ เจอแต่น้ำดำเจอแต่เรื่องแย่ๆมาทั้งชีวิตแล้วนะคะให้ทุกคนค่ะ ให้เคลียร์สิ่งนี้ออกจากสมองเรานะคะ ให้อภัยตัวเองค่ะนะคะคือการขอโทษตัวเองค่ะนะคะ ฉันขอโทษสมองนะที่ฉันรับแต่เรื่องราวไม่ดีเข้ามาในชีวิตนะ ต่อไปนี้ฉันสัญญาว่าฉันจะคิดแต่เรื่องราวดีๆบวกๆให้เธอนะให้เธอมีความสุข ฉันขอโทษตานะที่ฉันเอาสายตาไปมองอะไรที่มันไม่พัฒนาชีวิตครอบครัวฉันเลยฉันขอโทษเธอนะ ฉันขอโทษผิวนะที่ฉันไม่เคยดูแลผิวเลย ฉันขอโทษ ลำคอนะที่ฉันใช้น้ำเสียง เยอะไป ฉันขอโทษ ร่างกายของฉันที่ฉันไม่เคยเห็นค่าในตัวเธอเลย วันนี้ขอโทษ แค่วันเดียวค่ะทุกคน คุณมีผิดพลาดตรงไหนยกตัวอย่างเช่นคุณ อาจจะเคยทานอาหารไม่ตรงเวลาจนทำให้ตัวเองปวดท้องนะคะเราขอโทษนะที่เราทานข้าวไม่ตรงเวลาจนทำให้เธอปวดท้อง เราขอโทษขานะที่ ฉันไม่ดูแลไม่ออกกำลังกายจนทำให้เธอ ปวดเข่านะคะพี่ก็ขอโทษตัวเองค่ะนะคะเพราะมีปัญหาตรงนี้ค่ะเดินมากณปัจจุบันเนี่ย แล้วมันก็รู้สึกว่าน้ำหนักเราเยอะขึ้นนะคะแล้วก็เลยทุกวันนี้คุมน้ำหนักตัวเองแล้วออกกำลังกายด้วย เรามีปัญหาตรงไหนให้เราขอโทษแล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสมองนะฉันรักเธอนะขอบคุณเธอมากๆที่เธอจะจำแต่เรื่องราวไม่ดีเรื่องราวดีๆส่วนเรื่องไม่ดีให้เธอลืมเลือนหายไป ขอบคุณหูนะที่เธอรับฟังแต่เรื่องราวดีๆขอบคุณดวงตานะฉันรักเธอนะขอบคุณที่ทำให้ฉันได้มองเห็นสิ่งสวยงามดีๆแล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ขอบคุณผิวหน้าของฉันนะที่ทำให้ฉันหน้าใสหน้าเด็กต่อไปฉันจะทาครีมกันแดดฉันจะทาเซรั่มให้เธอหน้าใสหน้าเด็กนะ นี่คุณสัญญากับตัวเองแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ พัฒนาตัวเอง ขอบคุณเงินในกระเป๋าของฉัน ขอบคุณเสื้อผ้าที่ทำให้ฉันสวมใส่สบายขอบคุณ ลมหายใจของฉันที่ยังมีลมหายใจอยู่ ขอบคุณจากหัวใจ และทีนี้คุณจะ บอกเลยมันต้องทำด้วยตัวเองมันจะโชคดีมากเดินไปไหนมาไหนก็รู้จักได้ของขวัญของฝากของอยู่ของกินเรื่อยของพี่นิดได้ นะคะ นอกจากนั้นค่ะเงินทองความสุขคือเป็นสิ่งที่มันหายากคือความสุขค่ะนะคะความสุขที่แท้จริงนะที่ไม่ใช่เสแสร้งอ่ะ ที่มันหาไม่ได้มันอยู่ที่ข้างในใจเนี่ยนะคะ ขอบคุณ ขาทั้งสองข้างนะที่แข็งแรงสุขภาพดีเดินได้สะดวกสบายนะคะ เดินไปตรงไหนก็จะไปตรงพื้นที่ที่เจริญรุ่งเรือง ขอบคุณมืออันแสนพิเศษของฉันที่ทำให้ฉันหยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทองประสบความสำเร็จง่ายๆสบายๆ ความจำฉันดีเยี่ยมฉันมีความรู้มากพอที่จะทำให้ฉันได้จำนวนเงินมหาศาล แล้วก็พูดภาษาด้านดีๆให้กับตัวเองเลยยกตัวอย่างเช่นฉันเก่งมากฉันทำได้คนอื่นทำได้ฉันทำได้คนอื่นขายได้ฉันขายได้คนอื่นรวยได้ฉันรวยได้ ฉันคือคนที่เป็นมหาเศรษฐีนะเนี่ย ฉันคือคนรวยที่สุดในตระกูลนะคะคุณอยากจะมีชีวิตแบบไหน คุณพูดให้กับตัวเองค่ะซ้ำๆๆจนกว่ามันจะเกิดขึ้นจริง1ใน21วันค่ะ พูดจนกว่ามันจะทำให้เราประสบความสำเร็จ จริงๆค่ะทุกคน นะคือแม่ครูสิตาภายใน1เดือนค่ะใช้กฎแรงดึงดูดนะคะทำธุรกิจออนไลน์จนประสบความสำเร็จค่ะมีธุรกิจค่ะครูทำได้จริงค่ะ ได้เงิน1ล้านบาทเราก็เลยเอาความรู้ที่ครูลองมาทำดูแล้วก็ เดาดัน ไปใช้ทุกเรื่องขายสังขยาใช่ไหม เราใช้ความรู้สึกแบบนี้ทุกคน แล้วเราก็รู้สึกว่าลูกค้าเยอะมากที่จะมาซื้อของเราแล้วเขาก็มาซื้อมาจากไหนก็ไม่รู้ซื้อแล้วก็ขายดีมาก ลูกค้ามารุมซื้อแบบขายดิบขายดีอ่ะแล้วก็เราทำใจแบบเนี้ยให้มีความสุขเฮ้ยมันเหมือนแบบ ไม่รู้ลูกค้ามาจากไหนอ่ะ นะ แล้วขายของออนไลน์เหมือนตอนเริ่มได้เงินหมื่นแรกใช่ไหมขายสบู่พิงค์เลดี้100ก้อนเนี่ยแป๊บเดียวหมด แล้วก็ขายกระเป๋าก็ขายได้เลยตั้งแต่วันแรกอ่ะ เราก็เลยบอกว่าต่อไปนี้เราจะตั้งใจทำแบ่งปันด้วยเราตั้งใจขายของด้วย นะ ความรู้เนี้ยพอเราเรียนรู้แล้วใช่ไหมเราโปรแกรมตัวเองแล้วเราก็เอาความรู้เนี่ย ไปหารายได้เสริมเพื่อจะมาโพสต์ขายของหาเงินบนโลกออนไลน์ได้เลย ทุกคนนะคะ เนี่ยเราพูดแต่ต่อไปเนี้ย เราก็พูดแต่เรื่องราวดีๆให้ตัวเอง ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีความสุขขอบคุณที่ทำให้ฉันโชคดีทุกด้านของชีวิต ฉันเนรมิตเงินได้ฉันเสกเงินได้ฉันมั่นใจเงินลอยอยู่กลางอากาศฉันสามารถหาได้เสกได้ ฉันสามารถช่วยคนได้เป็นล้านล้านคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะปีนี้ก็อธิษฐานจิตค่ะขออธิษฐานจิตที่เจอกัลยาณมิตรนะคะที่จะมาเป็นแสงสว่างช่วยเหลือสังคมด้วยกันค่ะนะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ ไม่ว่าคุณจะ ครูจะสอนเสมอว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณก็สามารถออกมาเป็นแสงสว่างช่วยเหลือผู้คนได้คุณจะมีมากหรือมีน้อยมีเยอะไม่เกี่ยวกัน เห็นไหมพี่ก็ยังทำเลยพี่ไม่เกี่ยวกันว่าพี่จะมีเยอะมีมาก อยู่ที่ใจพี่ค่ะใจพี่ สูงพอใจพี่มีความสุขพอพี่ก็เลย อยากจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะแต่ คือให้ทุกคนฟังกันให้จบแต่ถ้าฟังไม่จบก็คือไม่เข้าใจกันแน่นอนค่ะนะคะ นอกเหนือจากนั้นที่เราได้จากการเรียนรู้แบบนี้การเปลี่ยนวิธีคิดเนี่ย มันจะทำให้ตัวเราเองมีความสุขจังเลยนะคะ แล้วเราอ่ะจะไม่รับเรื่องลบนะคะสัญญากับพี่นิดนะคะสำหรับใครที่จะมาติดตามพี่นิดนะคะสัญญากันได้ไหมพี่ก็จะสัญญากับตัวเอง เราต่อให้เรื่องลบมาเผชิญนะคะเราจะไม่รับเรื่องลบค่ะ ข่าวลบๆหนังน้ำเน่าเพลงเศร้าๆไม่เอาเลยนะคะถ้า1ใน21วันค่ะคุณอยากจะมียอดขายปังๆ คุณอยากจะโชคดีเงินทองไหลมาเทมานะคะสุขภาพดีนะคะสุขภาพดีเริ่มต้นที่ นะคะ จิตเราค่ะ จิตนำกายค่ะเมื่อจิตใจเราดีสุขภาพเราก็จะดีค่ะ เห็นไหม ยากไหมในการคิด ให้ตัวเองมีความสุขคิดให้ตัวเองโชคดีคิดให้ตัวเราเองเจอแต่เรื่องราวดีๆทุกคน ต่อให้วันนี้ เคยไหมมีเงินติดตัวอยู่250บาทอ่ะ แต่ก็มีความสุขได้อ่ะนะคะเห็นไหม ทักวันถ้าเรามีความสุข เดี๋ยวเงิน แสนเงินล้านก็จะไหลมาเทมาเองพี่เชื่อว่าอย่างนั้นค่ะ ไปแล้วนะพี่ก็หวังว่าพี่จะแบ่งปัน21วันนี้ให้จบ ให้สำเร็จ ทุกช่องทางนะคะพี่จะทำให้ได้ค่ะ แล้วก็ ลองเอาไปปรับใช้ดูบอกเลยว่าพี่ได้มากกว่าที่พี่มาพูดค่ะได้มากกว่า 30,000 แรกค่ะได้มาไม่ขาดสายเลยค่ะมีอยู่มีกินดีจากการใช้กฎแรงดึงดูด ต่อไปนี้พี่ก็เลยจะมาแบ่งปัน ถ้าคุณไป เอาไปใช้ไปขอบคุณบอกรักตัวเองแล้วนะคะได้เงินฟรี มาเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะก็เป็นยังไงก็มาแชร์ ใต้คอมเมนต์ นะคะในช่อง YouTube พี่นิดได้หรือเพจหรือว่า Facebook พี่นิดได้ค่ะนะคะ ไม่ได้หวังอยากจะได้อะไรจากพวกคุณค่ะแค่อยากจะมาให้ค่ะนะคะ หรือสนใจที่อยากจะซื้อสินค้ากับพี่พี่ก็จะขายพี่ก็จะนั่นให้แต่พี่คืออยากจะมาให้ด้วยหัวใจก่อนค่ะนะคะ ไปแล้วเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า